เส้นทางสำคัญกว่าความเร็ว สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เส้นทางสำคัญกว่าความเร็วนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา ผมขอเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ ในป่าใหญ่ที่ร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้และสัตว์ป่า นกหนุ่มผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นนักกีฬา กำลังวิ่งอย่างเร่งรีบเพื่อไปแข่งขันวิ่ง เขาวิ่งเร็วแค่ไหนก็ตาม แต่กลับสะดุดล้มจนเจ็บเข่า เต่าแก่ผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญาเดินผ่านมาพอดิบพอดี จึงเข้าไปช่วยเหลือและสอนบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าให้กับนกหนุ่ม เจ้าหนุ่ม รู้ไหมว่าเส้นทางสำคัญกว่าความเร็ว นกหนุ่มรู้สึกงง หมายความว่ายังไงครับ เต่าอธิบายว่าการไปถึงจุดหมายปลายทางนั้น สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่คือเส้นทางที่ถูกต้อง นกหนุ่มมองไปที่กระต่าย นักกีฬาวิ่งเร็วที่สุดกำลังหลงทาง วนไปวนมาอยู่ที่เดิม เต่าชี้ให้เห็นว่า กระต่ายวิ่งเร็วแค่ไหน ก็ไปไม่ถึงจุดหมาย เพราะเลือกเส้นทางผิด นกหนุ่มเริ่มเข้าใจ เขาถามเต่าว่า แล้วผมควรทำยังไงดีล่ะครับ เต่าแนะนำให้ใจเย็นๆ ลองถามสัตว์ป่าแถวนี้ดูว่าเส้นทางไหนไปแข่งวิ่งได้เร็วที่สุด นกหนุ่มเดินไปถามสัตว์ป่าแต่ละชนิด แต่กลับได้รับคำตอบที่แตกต่างกัน สัตว์แต่ละชนิดบอกเส้นทางจากประสบการณ์และมุมมองของตัวเอง ทำให้นกหนุ่มรู้สึกยิ่งสับสน เต่าเห็นดังนั้นจึงบอกนกหนุ่มว่า ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกคน ลองวิเคราะห์ดูว่าเส้นทางไหนน่าจะไปถึงการแข่งขันได้เร็วที่สุด นกหนุ่มใช้เวลาคิดเส้นทางจากข้อมูลที่สัตว์ป่าบอก คำนวณระยะทาง และเวลาอย่างรอบคอบ สุดท้ายเขาตัดสินใจเลือกเส้นทางที่คิดว่าน่าจะไปถึงการแข่งขันได้เร็วที่สุด นกหนุ่มวิ่งตามเส้นทางที่เลือกไว้ วิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอสนามแข่งวิ่ง เขารู้สึกดีใจที่ทันเวลาพอดี ต่างกับกระต่ายที่วิ่งหลงใช้เวลานานกว่าเดิม และเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสุดท้าย นกหนุ่มรู้สึกขอบคุณเต่าเป็นอย่างมาก ที่สอนบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่าให้กับเขา เขาเข้าใจแล้วว่าเส้นทางสำคัญกว่าความเร็ว การไปถึงจุดหมายที่แท้จริงไม่ใช่แค่การเดินเร็วที่สุด แต่คือการเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง จากประสบการณ์ครั้งนี้ นกหนุ่มได้เรียนรู้ว่า ควรวิเคราะห์เส้นทางและวางแผนตัดสินใจ การฟังคำแนะนำของผู้มีประสบการณ์สำคัญกว่า แต่ไม่ควรเชื่อทั้งหมด รู้จักอดทนรอคอยและไม่ย่อท้อ แม้จะเจออุปสรรคระหว่างทาง หากเรามุ่งมั่นตั้งใจเดินทางที่เส้นทางที่ถูกต้อง ก็จะบรรลุในที่สุด เป็นยังไงบ้างครับ นิทานเรื่องนี้ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ เส้นทางสำคัญกว่าความเร็ว เปรียบเสมือนการเดินทาง เป้าหมายปลายทางนั้น ดั่งจุดหมายชีวิต เส้นทางที่เราเลือกเดิน เปรียบเสมือนแนวทางที่เรากำลังใช้ชีวิต แม้ความเร็วจะเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ช่วยให้เราถึงจุดปลายทางได้เร็วที่สุด แต่เส้นทางแตกต่างที่กำหนดว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไร ทำไมเส้นทางถึงสำคัญกว่าความเร็ว ลองนึกภาพว่าเรามีรถที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก แต่ดันไปผิดทาง ยังไงเราก็ไม่มีทางไปถึงเป้าหมายของชีวิต เช่น กับชีวิตการมุ่งมั่นทุ่มเททำงาน แต่อาจกำลังมุ่งหน้าไปที่ทิศทางที่ผิด ก็อาจสูญเสียเวลาพลังงานและโอกาสโดยเปล่าประโยชน์ การเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางชีวิต ช่วยให้เราถึงเป้าหมายที่แท้จริง การมีเป้าหมายที่ชัดเจน เปรียบเสมือนจุดหมายปลายทางของชีวิต ช่วยให้เรามุ่งมั่นตั้งใจเส้นทางที่ถูกต้อง และนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง หลีกเลี่ยงอุปสรรค เมื่อเราทราบเส้นทางแล้ว เราก็สามารถคาดการณ์อุปสรรคที่เกิดขึ้น และเตรียมรับมือและแก้ไขปัญหาได้ ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า การมุ่งมั่นบนเส้นทางที่ถูกต้อง ช่วยให้เราใช้เวลา ประหยัดพลังงาน และทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่า ค้นพบโอกาสใหม่ๆ ระหว่างการเดินทาง บนเส้นทางที่ถูกต้อง เราอาจค้นพบโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่คาดคิด ซึ่งอาจนำเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราตั้งไว้ก็ได้ ทบทวนเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่า เป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราต้องบรรลุเป้าหมายในการใช้ชีวิต ประเมินตัวเอง วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนความสนใจและทักษะของตัวเอง ว่าเหมาะสมกับเส้นทางไหน ศึกษาหาข้อมูล เรียนรู้เกี่ยวกับเส้นทางที่เป็นไปได้ ศึกษาจากประสบการณ์ของผู้อื่น เปรียบเสมือนข้อดีข้อเสีย ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ขอคำแนะนำจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จในด้านที่เราสนใจ เขาจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้ดีขึ้น ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เลือกเส้นทางที่เราหลงใหล รู้สึกท้าทาย และมีความสุขกับการกระทำ จำไว้ว่าเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ระหว่างการเดินทางเราอาจเจอกับอุปสรรคปัญหาและความย่อท้อ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องอย่ายอมแพ้ จงมุ่งมั่นตั้งใจ เดินทางไปบนเส้นทางที่เราเลือก เรียนรู้จากประสบการณ์ ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง พัฒนาความอดทนและความเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างแน่นอน เพราะเส้นทางที่ถูกต้องจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง